คือทำไมทุนถึงทำให้เจ๊งได้ ตัวเลขข้อมูล Data เป็นพื้นฐานของการ run business ไปเพื่อให้มันรอดได้ ขายดีจนเจ๊ง มีอยู่จริง โดยส่วนมากเนี่ยเรามักจะกระโดดเข้ามาทำสินค้าบริการต่างๆเนี่ยเราจะมาตามเทรนด์ ในส่วนของวันนี้นะคะแอมจะมาคุยเรื่องของกับดักนะที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเจ๊ง โอ้คือบอกแบบนี้นะคือแอมมาเคยผ่านการทำธุรกิจมานะฮะค่อนข้างหลากหลายอย่างนะแอมมีว่าแอมมีเป็นสิบ สิบธุรกิจเลยที่เคยทำมานะฮะเจ๊งบ้างไม่เจ๊งบ้าง success rate ประมาณสักแอมว่า success rate ธุรกิจประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็มีทั้งที่ทำเจ๊งแล้วก็ทั้งที่ทำไม่เจ๊งนะฮะแต่เราก็ทำอยู่เรื่อยๆมา ก็เลยรู้สึกว่าเออมีบทเรียนนะที่อยากจะถอดให้ฟังสำหรับการทำธุรกิจนะฮะจากประสบการณ์นั้นประมาณสักสิบปีในการทำมาเนี่ยว่าปัจจัยอะไรบ้างอ่ะเออที่มันมาจะทำให้เราทั้งเจ๊งแล้วก็ไม่เจ๊งนะคะเดี๋ยวมาฟังกันดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะแอมว่าสำคัญในยุคนี้เลยก็คือทุนแบบแหล่งเงินทุนเนี่ยคือสำคัญมากๆคือเวลาเราจะสร้างธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอ่ะเราก็ต้องมีทุนใช่ไหมแบบบางคนมีตังค์อยู่แล้วตังค์คุณพ่อคุณแม่ตังค์เงินทุนเงินทางที่บ้านนี่ไม่ว่ากันแต่การหาทุนน่ะจากแหล่งการเงินต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยลำบากแล้วก็ยากนิดนึงนะฮะคือทำไมทุนถึงทำให้เจ๊งได้เพราะว่าบางครั้งเวลาคุณอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาคุณเองก็จะมีภาพฝันเนาะแบบอ่ะสมมติแอมอยากจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาขึ้นมาแอมก็มีภาพฝันว่าโรงเรียนแอมจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปุ๊บเราก็คิดว่าเราน่าจะลงทุนสักสามล้านนะโอเคสามล้านแน่นอนอยู่แน่นอนปรากฏว่าคุณแม่พอทำจริงปุ๊บโอ้สี่ล้านแล้วห้าล้านแล้วหกล้านแล้วเจ็ดล้านแล้วคือมันก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วยิ่งมัน up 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 ขึ้นไปเนี่ยถ้าคุณทุนไม่ถึงนะฮะมันจะกลายเป็นว่าถ้าจะทำให้ดีเลยอ่ะคุณต้องใช้ห้าล้านสมมติแต่ทุนคุณมีสามคุณก็จะกลับมาทำที่สามล้านแต่พอทำสามล้านอ่ะดันทำไม่ถึงเข้าใจไหมคือทำแล้วมันไม่ถึงอ่ะมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมันน้อยมันได้น้อยกว่ามันดูไม่ปังอย่างที่มันควรจะต้องเป็นแอมก็เลยคิดว่าธุรกิจบางทีอะค่ะคือมันเจ๊งตั้งแต่เริ่มเลยอะคือเจ๊งตั้งแต่การที่ทุนคุณอะมันไม่ถึงในการที่คุณจะสามารถสร้างอะไรดีๆต่างๆนานาขึ้นมาได้แอมเล่าให้ฟังนะของของที่แอมเคยทำนะฮะทีหนึ่งแล้วก็ทุนแอมก็ไปไม่ถึงนะฮะก็คือมีครั้งหนึ่งแอมเคยเปิดคาเฟ่นะจริงๆแอมเคยเปิดร้านอาหารหนึ่งร้านแล้วก็เคยเปิดคาเฟ่อีกหนึ่งที่นะฮะคาเฟ่ตอนนั้นไปเปิดไปเปิดที่โคราชเราต้องยอมรับเลยว่าเงินทุนเราอะไม่ได้เยอะคือแอมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้แหล่งทุนจากธนาคารเท่าไหร่แอมจะใช้เงินต่อเงินธุรกิจแรกกำไรเท่าไหร่ไปต่อธุรกิจสองธุรกิจสองกำไรเท่าไหร่ไปต่อธุรกิจสามเงี้ยเนาะปรากฏว่าตอนที่เราตัดสินใจไปไปลงนะฮะตัวโปรเจกต์คาเฟ่อย่างเงี้ยเราก็กำเงินไปก้อนหนึ่งเราคิดว่าทำร้านคาเฟ่สักร้านหนึ่งร้านเล็กๆอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณว่าต้องใช้ทุนเท่าไหร่แอมก็กล่าวว่าเอ้ยล้านหนึ่งมันสักล้านหนึ่งโต๊ะเตอะอะไรเอ่ยครัวคือน่าจะอยู่นะล้านหนึ่งปรากฏว่าพอตอนไปทำจริงปุ๊บเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่เคยคิดอะงอกขึ้นมาเราเพิ่งรู้ว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันหลายแสนนะไม่เคยรู้มาก่อนเลยไม่เคยรู้ว่าไอ้เตาอบที่มันจะสามารถอบแล้วมันทนๆน่ะมันหลายแสนเหมือนกัน กลายเป็นว่าแค่ครัวอย่างเดียวอะค่ะยังไม่รวมตกแต่งเอยอะไรเอยอะเราก็หมดไปแล้วประมาณสักสี่กับห้าแสนได้แล้วก็โอ้ my gosh ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราอยากจะทำแอมอยากทำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือต้องใช้เงินเนี่ยประมาณเกือบสามล้านได้เธอเปิดคาเฟ่นะแต่ฉันอยากทำแบบฉันเป็นคนทำเวอร์ก็เลยกลายเป็นว่าเราเรามีเงินท้ายที่สุดเราเอามาทำได้แค่ล้านห้าพอมาทำได้ล้านห้าปุ๊บมันก็ไม่ถึงไม่ใหญ่ไม่ grand เหมือนอย่างที่เราอะอยากจะทำพอนึกออกไหมคะเนี่ยแอมก็เลยเจ๊งจากการที่มีเรื่องของทุนเข้ามาเกี่ยวข้องมันมันทำให้เราทำได้ไม่ถึงตามมาตรฐานที่เราอะพยายามจะเซตไว้อันนี้คือประเด็นแรกค่ะ ประเด็นที่สองนะคะที่แอมว่าก็สำคัญเหมือนกันก็คือการคำนวณเชิงตัวเลขที่มักจะผิดพลาด การคำนวณเชิงตัวเลขเนี่ยเป็นได้ทั้งกำไรต้นทุนทุกอย่างอะค่ะเลขในร้านคุณเนี่ยคือตัวเลขเป็นมันเป็นพื้นฐานเนาะคือตัวเลขข้อมูล Data เป็นพื้นฐานของการ run business ไปเพื่อให้มันรอดได้ น้องสาวแอมเนี่ยเปิดธุรกิจเหมือนกันคือบ้านแอมบ้านชอบทำธุรกิจนะฮะน้องสาวแอมก็เปิดเป็นร้านเหล้ากลางคืนนะฮะเปิดเป็นร้านเหล้ากลางคืนอย่างเงี้ย แล้วก็แอมก็มีโอกาสไปช่วยช่วยดูนิดนึงนะฮะในบาง part อะไรเงี้ยนะแอมก็ถามว่าถามก็ถามง่ายๆเลยว่าเมนูอะไรขายดีที่สุดในร้าน อุ๊ น้องก็เอออึ้ง แล้วก็ปรากฏว่าบางทีไม่ได้ track ไม่ได้ดูว่าเอออันนี้ขายดีสุดเอออันนี้ขายไม่ดีสุดแต่เขาก็พอรู้นะขายดีสุดนี่เลยค่ะพี่แอมลาบทอดขายดีสุดอ่าโอเคแอมถามต่อว่าลาบทอดต่อจานได้กำไรเท่าไหร่ ทีนี้อึ้งของจริงละการคำนวณตัวเลขที่ผิดพลาด เวลาคุณคำนวณตัวเลขนะคะมันต้องคำนวณตั้งแต่ว่าลาบทอดหนึ่ง หนึ่งในลาบทอดหนึ่งจานมีห้าก้อนใช้หมูกี่กรัมสมมุติใช้หมูห้าสิบกรัมตีเป็นทุนเท่าไหร่ ใช้แก๊สกี่บาทใช้น้ำปลาซอสกะปิพริกทุกอย่างกี่บาทมันต้องมีการทำเออเลือกตัวเลขพวกนี้เอาไว้ให้ชัดเจน เมื่อทำตัวเลขชัดเจนปุ๊บคุณจะรู้ว่าโอเคลาบทอดหนึ่งจานเนี่ยต้นทุนวัตถุดิบจนถึงการปรุงออกมาเนี่ยสิบบาทสมมติต้นทุนค่าพนักงานในการทำลาบทอดจะมีสามบาทอย่างเงี้ยคุณมีละสิบสามบาทคุณก็จะคำนวณได้ว่าคุณอยากได้กำไรเท่าไหร่ แต่แอมเจอบ่อยมากๆคนที่ตั้งพวกราคาพวกนี้กำไรขาดทุนนะคะแต่ตั้งจากอะไรรู้ไหมความรู้สึก พี่ว่าจานนี้นะแปดสิบเก้าบาทพี่ว่าอันนี้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคือรู้สึกว่าจะต้องขายเท่านั้นมันคือการคำนวณตัวเลขอะที่ผิดพลาดไม่ตรงไม่เป๊ะพอเกิดการคำนวณที่ผิดพลาดไม่เป๊ะปุ๊บนะลำบากเลยคือคนก็กลายเป็นฟีลว่าเอ้า อุ๊ยสรุปเราได้กำไรหรือขาดทุนกันแน่ตัวแอมเองยังเคยเจอเลยค่ะกลับไปเรื่องคาเฟ่ที่เล่าให้ฟังนะฮะคาเฟ่แอมก็มีการคำนวณที่ผิดพลาดเหมือนกัน แอมออกบิงซูทุเรียน ขายดีมากๆวันหนึ่งร้อยถ้วยบิงซูทุเรียนนะคะขายดีมากไป talk of the town เลยคนในโคราชมาต่อคิวเลยแบบเฮ้ยบิงซูทุเรียนบิงซูทุเรียนเราก็สั่งทุเรียนมาสั่ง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 มาแล้วเราก็ไม่ได้คำนวณว่าทุเรียนหนึ่งลูกหนึ่งโลเนี่ยมันได้เท่าไหร่แอมก็มีการคิดคร่าวๆกันว่าเออทุเรียนหนึ่งลูกอะสามโลน่าจะทำได้สามจานแต่คุณก็รู้ใช่ไหมครับผลผลิตการเกษตรอะแต่ละลูกแต่ละโลใช้ได้ไม่เท่ากันมีดิบมีเสียมีห่ามกลายเป็นว่าแอมขายทั้งหมดนะคะขายดีจนเจ๊ง มีอยู่จริง คือตั้งราคาไว้ประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า บาท แล้วเราก็ให้ทุเรียนเยอะมาก ให้ทุกอย่างเยอะมาก ขายดีมากเลยนะ ขายดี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 เจ๊งค่ะคุณน้า มันเป็น feel แบบนี้ เพราะฉะนั้นการคำนวณตัวเลขนะคะสำคัญมากๆ ทั้งตัวเลขกำไร ตัวเลขต้นทุน ตัวเลขพนักงาน ตัวเลขว่าต้องใช้อะไรเท่าไรยังไงเวลา คุณต้องเป็นการคำนวณที่ดีทั้งหมด ถ้าคุณสามารถคำนวณตัวเลขพวกนี้ได้นะคะ ไม่ว่าทำธุรกิจอะไรนะ ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านอาหารก็ได้นะ คือมันก็จะมีสิทธิ์ที่เราจะหนีความเจ๊งได้ดีมากขึ้นค่ะ ประเด็นข้อที่สามนะคะแอมเรียกว่าเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของเทรนด์นะคะสภาพเศรษฐกิจก็เป็นตัวตัวที่ทำให้คุณเนี่ยก็จะเจ๊งได้เนาะเศรษฐกิจในช่วงนั้นดีไม่ดี flow ไม่ flow บางช่วง flow ก็ขายดีขายดีก็ได้ตังก็ไป happy สภาพเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับอะไรบางช่วงสมมติว่ารัฐบาลมีโครงการในการเอาเงินมาช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนเศรษฐกิจปุ๊บ กลายเป็นว่าอยู่ดีๆมีคนสิบล้านคนมีเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาท อ้าว ถ้าคุณเองอยู่ในกระแสตรงนั้นคุณได้ตังค์คุณก็ไปได้ละแหมอันเนี้ยอย่างรัฐเนี่ยเคยมีโครงการที่ใครก็ตามซื้อสินค้า โอท็อป เอาไปลดหย่อนภาษีได้ถ้าคุณเป็น โอท็อป ในหมู่บ้านในตำบลเห็นไหมคุณรอดละคือคุณมันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจด้วย แต่อีกตัวนึงที่สำคัญคือเรื่องของเทรนด์ค่ะ โดยส่วนมากเนี่ยเรามักจะกระโดดเข้ามาทำสินค้าบริการต่างๆเนี่ยเราจะมาตามเทรนด์กันเป็นหลักเลยอะคือเทรนด์ช่วงนี้อันนี้มาเราวิ่งเทรนด์ช่วงนี้มาอันนี้เราวิ่งและโดยส่วนมากจากประสบการณ์ที่แอมเจอในการทำ consult ของธุรกิจต่างๆนานานะฮะคือมักจะเข้าหลังเทรนด์คือเทรนด์มาแล้ว เทรนด์มาเทรนโลทุกคนลาบูบูมา คุณจะไม่ได้คุณไม่ได้เป็นคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่คุณเป็นคนที่หนึ่งร้อยที่กระโดดเข้าธุรกิจดีแต่พอคุณ develop ธุรกิจเสร็จปุ๊บตอนนั้นมันตลาดวายแล้ว เข้าใจไหมฮะมันตลาดมันวายไปแล้ว แอมเนี่ยเคยอยู่ต้นเทรนด์ธุรกิจตัวหนึ่งก็คือแอมทำวอลเปเปอร์มือถือสายมูชื่อ Holowall นะครับบางคนอาจจะเป็นลูกค้าแอม Holowall แอมเนี่ยคือต้นน้ำเลยแอมเป็นประมาณสามคนแรกที่ทำธุรกิจวอลเปเปอร์มือถือนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วได้ในขณะที่คนอื่นอ่ะก็ยังงงๆอยู่เออจะ marketing จะอะไรยังไงดีพอแอมเป็นสามเจ้าแล้วและแอมเล่นใหญ่แอมทุนเยอะแอมลงแบบเต็มที่ปึ้งกลายเป็นว่าลูกค้าแอมก็เข้ามาแบบเต็มไปหมดเลยแล้วพอแอมอยู่ต้นเทรนด์นะฮะคือเราสบายเลยเราไหลยาว ปัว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 แล้วก็มีคนเริ่มมาทำตาม แต่คนที่เริ่มมาทำตามอ่ะหลังจากที่แอมทำไปแล้วนะคะห้าเดือนสี่เดือนบางคนเพิ่ง develop ระบบเสร็จนะคะแอมทำไปแล้วปีนึงอ่ะเธอ ฉันได้เงินไปแล้วว่าหลายสิบล้านไปแล้วปีนึงอ่ะ แต่เขาเพิ่งกระโดดเข้ามาทำทีหลังเห็นไหมคือตลาดมันก็วายแล้วฉะนั้นถ้าเวลาคุณจะทำอะไรตามเทรนด์นะคุณต้อง make sure ให้ได้ว่าธุรกิจคุณเนี่ยอยู่ต้นเทรนด์ถ้าคุณอยู่ต้นเทรนด์ต้นน้ำจริงๆนะครับเปอร์เซ็นต์เจ๊งมันจะน้อยแต่ถ้าคุณบอกได้อยู่ต้นเทรนด์นะ oh my god คุณแม่คุณนา มันจะยมมากมันจะบอกได้พยายามคิดให้ออกว่าคุณอยู่ต้นเทรนด์หรือเปล่าค่ะข้อต่อมาข้อที่สี่นะคะแอมเรียกสิ่งนี้ว่าโฟกัสค่ะโฟกัสก็เป็นสิ่งที่ดิฉันเจ๊งเองเหมือนกันนะคะดิฉันเนี่ยมันแชร์ประสบการณ์อย่างเดียวเลยค่ะ โฟกัสเนี่ยคือในแต่ละช่วงของคนเรานะฮะก็จะสามารถโฟกัสธุรกิจได้ไม่กี่ตัวหรอกค่ะ บางคนนะ เป็นนักธุรกิจเนี่ยจะอยากทำหลายธุรกิจ ให้มันเกื้อหนุนกัน อยากไปคลอดไว้ตรงนู้นอันนึงตรงนี้อันนึงตรงนั้นอันนึง ดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนแบบนั้นเหมือนกันเมื่อสมัยก่อน แอมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ช่วงนี้เอเจนซี่มาทำช่วงนี้ไวเปอร์มือถือมาทำช่วงนี้เพจหนังมาทำช่วงนี้สุขภาพมาทำแอมก็จะไปทำแอมก็จะไปคอร์ดของที่ไปทำอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ปรากฏว่า มันเสียโฟกัส แอมไม่สามารถโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ก็เอาวันนี้ฉันโฟกัสไม่ถูกเอาเอาเออเอออืมเอออืมกูจะโฟกัสอะไรเลือกไม่ถูกนึกไม่ออก ไม่รู้ว่าจะโฟกัสอะไรกันแน่ พอเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสอะไรกันแน่ปุ๊บทีเนี้ยชิบหายแล้วความชิบหายมาถึงเราแล้วค่ะ คุณแม่แล้วคุณแม่ ฉันจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง มันเสียโฟกัสไปพอเสียโฟกัสปุ๊บคุณก็จะไปโฟกัสธุรกิจที่มันจะได้ตังค์เยอะสุด คุณคุณจำง่ายๆเลย ธุรกิจไหนได้เงินเยอะสุดกำไรเยอะสุดคุณไปโฟกัสตัวนั้นอะแต่อีกตัวหนึ่งอะอาจจะมีโอกาสเฮ้ยโอกาสดูดีมากนะ แต่คุณก็จะไม่ได้มาโฟกัสมันเพราะว่ามันไปทำอีกตัวหนึ่งอยู่แล้ว คนเรานะแอมคิดว่าถ้าไม่ได้มีผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโฟกัสธุรกิจได้ไม่เกินห้าตัวหรอกค่ะ เอาจริงๆนะโฟกัสมากๆได้แค่ สองสาม ตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีว่าธุรกิจที่คุณไปคลอดไปสร้างมันคุณโฟกัสมันแค่ไหน คุณลุ่มหลงในการทำมันแค่ไหน ถ้าคุณลุ่มหลงมากคุณโฟกัสมากเหมือนที่แอมโฟกัสการตลาดการเตลิดมากๆเนี่ย พอมันแบบมันมุ่งแสงมา มันเหมือนแว่นขยายที่รวมแสงทั้งหมดส่องไปที่จุดจุดเดียว แล้วมันก็เผาไหม้เลย มันเผาไหม้มันเป็นคือเงินเลยเงินมันก็มาได้ ถ้าคุณสามารถที่จะแบบโฟกัสอะไรมากพอ ฉะนั้นแอมคิดว่า คุณต้องดูให้ดีว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่คุณโฟกัสมากพอไหม ถ้าคุณโฟกัสมากพอเปอร์เซ็นต์เจ๊งก็น้อยลงไปอีกค่ะ ประเด็นข้อสุดท้ายนะคะสำหรับแอมนะฮะจริงๆมันมีอีกหลายข้อแหละแต่ว่าแอมคิดว่าแอมรวมมาให้สักห้าประเด็นประเด็นสุดท้ายแอมว่าเป็นเรื่องของทีมงาน ธุรกิจที่ทำด้วยตัวคนเดียวได้จริงๆเนี่ยน้อยและยาก แต่ถ้าคุณสามารถที่จะมีทีมงานที่ดีได้ คุณก็จะ scale business ได้ ในการทำงานของแอมแต่ละตัวคือแอมเป็นคนศรัทธาและเชื่อในเรื่องของทีมงานมากๆโฮโลวอลแอมทำก็มีทีมงานเป็นสิบคนค่ะแอมทำการตลาดการเตลิดทีมงานมันก็มีตั้ง ห้าหก คนนะฮะแอมทำบริษัทเอเจนซี่ทีมงานมันก็มีแอมทำเพจหนังทีมงานมันก็มีแอมทำเพจอสังหาทีมงานมันก็มี ทุกที่แอมคิดว่าการมีทีมงานที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ และโดยส่วนมากบางครั้งนะฮะมักจะไม่สามารถหาทีมงานที่ดีได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ manage ทีมงานให้สามารถสร้างงานอย่างที่คุณเป็นได้ คือตัวเจ้านายตัวหัวหน้าเนี่ยภาพชัดแล้วว่าฉันอยากให้มันเป็นสิ่งนี้ฉันสิ่งนี้ทำได้แน่นอนปังแน่คุณแม่ แต่ไม่สามารถ manage ของต่อจากนั้นได้ ไม่สามารถ manage ให้มันเกิดงานตามสมองที่เขาคิดขึ้นมาได้ แอมเจอลูกศิษย์แอมนะคะคนหนึ่งเลยเนี่ย คือยอดขายเขาร้อยล้านต่อปีร้อยถึงร้อยห้าสิบล้านต่อปี คือขายดีนะฮะ แล้วแอมก็บอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ potential ของธุรกิจคุณอ่ะไปได้ยันสามร้อยล้านห้าร้อยล้านเลยนะแอมบอกเขา แต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถพาตัวเองอ่ะเดินจากหนึ่งไปสอง สาม สี่ ห้าได้ เดินไปไม่ไหว เพราะอะไรทีมงานเขาไม่พร้อม แอมไปทำ consult นั้นไปเห็นหน้าตาทีมงานเขานะไม่ได้ไม่ได้บูลลี่ที่หน้าตานะฮะแต่ไปเห็นหน้าตาการทำงานอ่ะ นั่งยมยมงงงกันนั่งเงียบๆในห้องประชุมแอมบอกโหแอมรู้เลยว่า เนี่ยคือทีมงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่สามารถจะพาเขาไปที่ ไม่สามารถจะพาจากจุดที่เขาเป็นร้อยล้านนะไปสามร้อยได้ร้อยห้าสิบไปสี่ร้อยพาไปไม่ได้ พอมันพาไปไกลไม่ได้ปุ๊บก็กลายเป็นว่า ย่ำอยู่กับที่ ทีมงานก็ย่ำอยู่กับที่ หัวหน้าก็ย่ำอยู่กับที่ งานทุกอย่างก็ย่ำอยู่กับที่มันไปต่อไปไกลไม่ได้แอมเลยมองว่าถ้าคุณอยากจะเป็น business ที่ success นะครับทีมงานสำคัญ คุณต้องหาทีมงานที่เลิศ ดีปัง manage ทีมงานก็ต้อง manage เป็น เอช อาร์ คุณดีไหมระบบในการจัดการงานดีหรือเปล่าการ training การสอนให้เขาได้เก่งงานอย่างที่มันควรจะเป็นดีแค่ไหนคุณก็ต้องมาดูเรื่องพวกนี้ด้วยเนี่ยมันสำคัญทุกองค์ประกอบเลยแอมคิดว่าทั้งห้าข้อนี้เป็นองค์ประกอบที่สาระสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ไม่ยากไม่ง่ายแต่ถ้าคุณทำได้ครบองค์ประกอบตามนี้นะแอมว่าเปอร์เซ็นต์ในการเจ๊งเนี่ยมันจะน้อยลงมากๆคือการจะเจ๊งไม่เจ๊งอ่ะมันองค์ประกอบมันเยอะจริงๆมันอาจจะมีเป็นสิบข้อร้อยข้อแต่ว่าจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจของแอมสิบปีจากการทำ consult คนมาแอมคิดว่ามีห้าประเด็นนี้แหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับคนอื่นๆที่ฟังอยู่นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณแอมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีประเด็นไหนเพิ่มในการจะเจ๊งมากเจ๊งน้อยอยากให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันนิดนึงนะคะแอมจะไปไปอ่านดูแล้วก็อยากเห็นมุมมองแต่ละท่านว่าเออ business ที่ดีสำหรับคุณที่จะเจ๊งและที่จะไม่เจ๊งเนี่ยมีอะไรบ้างน่าสนใจยังไงเดี๋ยวแอมจะรออ่านทุกคนนะคะถ้าชอบวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะชอบ channel ดีแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กันไว้นะคะมันจะได้มีวิดีโอดีๆแบบนี้เด้งมาให้คุณดูนะคะ business คุณจะได้ไม่เจ๊งในอนาคตนะคะติดตาม channel ของเราไปด้วยนะคะเรามีทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยตามนี้เยอะมากคุณจะไปตามที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะคะอยากตามชีวิตส่วนตัวไปดู ไอ จี อยากตามบทความเขียนของแอมไปตามที่ Facebook นะคะตามที่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องธุรกิจเรื่องของ business นะคะเรื่องของการตลาดไปพร้อมกันค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ